ทำอะไรกัน
เล่นเกมต่อตุ๊กตาลงไป
<laughs> และไอ้สีฟ้าๆคืออะไร
ขอ
ใครทำอ่ะ
ดำ
<laughs>
ไล่ต่อ
ไล่ตอกตุ๊กตา
ไอ้ตุ๊กตานี่
ไอ้ตุ๊กตาที่มันผุดออกมาจากหลุมอะเหรอ
ตอนนั้นที่ทีวีมันแสดงอ่ะ
อ๋อ เอาตุ๊กตาไม่หมดอีกเหรอ
หมดแล้วมาไหนตามหนูได้
ดันตุ๊กตาออก
มันก็จะหน่อยได้มันก็
โปลีช่วยกันดัน เอเธอร์ช่วยกันดันลูก
แต่มันไม่ได้เป็น แบบตอนนั้นไงหนูคิดของเล่นมาเอง
โอเค
แต่มันไม่เหมือนแต่มันก็เล่นได้
ครับ <laughs> ดันตุ๊กตา
นี่คืออะไรจากเลโก้มันคืออะไรครับ
นี่
อะไร
ไม่รู้เหรอ กันหังกลางหัน
ไม่ใช่มั้ง
ค้อนก็ทำเอง ไหนขอดูช้อนค้อนหน่อย โชว์ค้อนหน่อย โอ้โห
แต่พอหนูตอกได้ตอกแบบปูเลย
เธอ แม่เห็นนะว่าเธอจิกขาพี่เขาอะ เธอทำร้ายพี่โปลีทำไม อ้าว ของพี่โปลีเธอก็ต้องขอสิลูก
ไม่ได้
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
อ้าว แล้วขอไม่ให้หนูแย่งเลยเหรอ ไม่ใช่ลูก
ใช่
เธอต้องขอ
ตุ๊กตามันไม่ขึ้นมา
อ้าว หนูก็ต้องรอให้พี่โปลีให้สิ
หนูบอกให้ว่าจะอะไรไม่ได้คุยก็ไม่ให้สิ
อ้าว
คุยก็ไม่ให้ หนูไม่อยากร้อยเลยหนูอยากให้ฟรีให้
อ้าว หนูก็ต้องขอไงคะ
ไม่ เหมือนของอะไรรถที่มันรถพังเหมือนรถพังเลยเนี่ย
อืม เหมือนยังไงอะ
รถพังเรียบดูยังไงก็ไม่รู้ดูเหมือนรถพังเลย
อืม ดูแบบของพังๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่อยากหนูทำอะไร อย่างนี้ก็ดูเหมือน
แม่อยากให้เธอขอพี่เขาก่อนลูก ถ้าเขาไม่ให้เธอก็ต้องเคารพเขา เพราะว่าพี่เขาเป็นคนเอาออกมา
ช็อกโกแลตยัดหลุมเลยถ้าลาเนี่ยจากไหนอะ
พี่โปเลียวออกมาจากไหนหนูถามสิลูกแม่ไม่รู้
จากกล่องเลโก้
พี่โปเลียวเอามาจากกล่องเลโก้
แม่ มาจากนี้
เดี๋ยวเราเจอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วลูก
แม่ อย่างเนี้ยเหมือนช็อกโกแลตยัดหลุมด้านนี้เหมือนของพังๆหนูอ่ะ
อืม
พี่โพลีช็อกโกแลตยัดหลุมคำหนึ่ง
พี่ ไม่อยากให้พี่วียังเล่นอยู่
ช็อกโกแลตสองคำ
อ้ายเขากินช็อกโกแลตกันแล้วเธอ อืม
กินของพังหนึ่งคำ แหวะสกปรกอันนี้มันช็อกโกแลตจะใช่ของพังๆอยู่นี่ นี่มัน
ของข้างใน
โอ้